ใครเขาจะว่าใครเขาจะทำอะไรเราเนี่ย มันก็เป็นกรรมของเขานะ ถ้าเรื่องบางเรื่องเราไม่ได้ไปตอบโต้อะไร เขาก็คงจะทุกข์ทรมานน่าดู ว่าเอ๊ะทำไมไม่ร่วมกรรมกับเขาล่ะ ก็เขาอุตส่าห์สร้างกรรมเชื้อเชิญกับเรา เราเป็นผู้รู้ทัน รู้ทันไม่เข้าไปร่วมกรรมชั่วนั้นๆ เพราะเขาต้องการหยิบยื่นกรรมชั่วนั้นให้กับเราให้ไปร่วมร่วมในที่เดียวกันร่วมในตรงที่ชั่ว ถ้าเราฉลาดรู้ตัวมีสติทันเราก็ไม่เข้าไปร่วมกับกรรมของเขาให้มันเปิดในจิตของเรา เขาก็จะทุกข์ของเขาอยู่ร่ำไปแต่ตัวเรานั้นไม่ได้ทุกข์อะไรเพราะเราไม่ได้ร่วมกรรมเขา คิดเช่นนี้เราก็สบายใจคิดเช่นนี้สงสารเข้าไปว่าเขาเป็นอย่างนี้แหละ วันหนึ่งเผื่อเขาจะคิดได้ณวันนี้เราก็แค่ได้เห็นใจ แล้วเราก็ดำเนินชีวิตของเราไปต่อไป ไม่เข้าร่วมกรรมกับเขา ไม่สร้างกรรมชั่วเช่นเดียวกับเขาเพราะเราก็ไม่ใช่เขาและตัวเราก็ต้องพัฒนาตัวเรา ถ้ามันหุนหันพลันแล่นไวมันก็ยิ่งต้องแก้ไขให้ดี ถ้ามันนิดหน่อยมันก็ไหลไปตามอำเภอใจมันก็พังอยู่ร่ำไปเป็นจุดอ่อนของใจอยู่ร่ำไป การฝึกใจจากการเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิทำให้จิตใจของเรามีความเข้มแข็งระมัดระวังรู้ตัวได้อย่างดีสมาธิทำ